ชลประทานห้วยอีล่า ต่อเนื่องนะครับ กำลังนะครับ เตรียม
ความแม่ร้อนความแม่ความแม่
ลากปลานะครับ
ความความ อ่าไปตักอันนี้ก็ ไม่รู้ความจะไปตักอันนี้เด้อบุความนี่
ไปรถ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 
เมื่อไป
ไปเลยไปเลย ไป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  บ่เป็นมวยบ่ ครับต่อเนื่องนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาไหมครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังลากปลานะครับ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันเด้อ วิถีชีวิตครับ บ้านนอกคอกนา หากินปูกินปลาอย่างนี้แหละครับ ไปช่วยบอลอดได้ไหม มาลุ้นกันนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งนะครับ มาลุ้นกัน ว่าจะมีปูมีปลาไหมครับ เหมือนกันนะครับ มันโบโดดหรอ ไปไปไปยังไปเดี๋ยวยกสูงหลายบาลี เหมือนกันนะครับ
นี่เออข้ามข้าม
เนาะ ว้า
อ๋อ
ไปกวดเอานี่เฮ้ย
ไปไปแม่ด้วยไปแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเนื้อนั่นดิ
โอ้บ่ได้ค่อย
เข้าไปเนื้อมากระตามา
นักค่อยพี่
เออมึงจับไว้
กูด่านี่โล
เออใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นบาลีไล่เข้าก่อน
เราก็รู้เด้อพละ
มารุ่นมารุ่นมาเข้าฟังรุ่น โอ้โห ระวังระวังข้างบนนะ ระวังข้างบนนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปก่อน โอ้ครับ
ได้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกูไม่เห็นปลาเว้ย
นี่
กูบ่เว้นเฮ้ย
อย่าดึงอย่าดึง
เดี๋ยวมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุณเชิญ
ไม่ได้เอาอยู่ที่เสื้อมันลวกกู
อ่าฟ้าฟ้าใจเย็นครับใจเย็นให้น้ำมันไหลออกก่อนจึงก่อนจึงก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออจึงก่อนให้น้ำมันออกก่อน
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
น้ำ กูดึงซอยเอาเอา บ่คาดบ่คาดแม่นบ่
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป
เจ๊เจ๊เจ๊ เป็นตะคาดที่ดี โอ้โห
พอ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 
พอพอ ไปครับ
ทำไมกวดเอาแหน่นี่
เอาบ้านแรกเอาแหนออกสักก้อน
โอ้
เออ บ้านแรกเอาแหนออกสักก้อนปลากระตางครับ
มากขนาดว่าจะแหน่
ปลาสดๆนะครับ
ป้าคือเขาขาวปะ
ปลาซิวปลาสร้อยนะครับ พอได้ป่นอยู่
แต่ปลาน้อยวะ
เออ
พอดีท่านนี่เนาะ
เด็ดครับ
ตามเบ็ดให้แล้วข้าวเขียวเลย
เออตามเบ็ด ปลาปลาเบ็ด
เอาทีมเขาฟังคุณ ไปไปไป ของง่ายมันอยู่ตื้น นั่นดิ นี่ดิปลาขี้ลามนี่นี่นะ
ที่ล้างไปตรงน้ำเนี่ย
ขี้ลามน้อยนี่โอ้โห
น้อยแล้ว
พอดี
สดเลยนะครับ เด็ดหัวก้อยคำแบบนี้ นี่
ปลาขันสะที
กุ้งเริ่มมีได้ได้เนาะ
ทำจะน้อยรอมึงกุ้งครับ ทำน้อยลงได้กุ้ง
เพราะว่ามันต้องคั่วเราขี้เหนียวออกก้อนตัวนี้
เออ ทำความสะอาดซะก่อนเลย
มันก็เละ
เฮ้ย แม่ลงไปกวดแล้วมันลงน้ำไปแล้วเป็นยังไงนั่น ไล่มันลงไปข้างในพวกจอก
ไล่ไปเลย คนไล่
พอพอหลวงพ่ออย่าเหยียบ
ได้อยู่ครับ